วันนี้มากันอยู่ที่ร้านเซื้อหน่อนะครับ ย่านหนองจอกขับรถผ่านร้านนี้มาหลายรอบแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มาลองกินทั้งที จัดไป หก เมนูจุกๆนะครับ เมนูแรกโคตรกะเพราเป็นกะเพราที่โคตรอร่อย ตัวเนื้อเนี่ยย่างมากำลังดีนะครับ นุ่มเด้งกินคู่กับไข่ดองบอกเลยว่าจะลืมไข่ดาว จานที่สองครับสปาเกตตี้พริกแห้งไก่ย่าง รสชาติไม่จัดเกินไปนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยซึมเข้าเส้นไก่นุ่มเด้งสู้ฟันสุดๆ จานที่สามครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เส้นใหญ่ผัดกำลังดีได้ไก่เยอะนะครับ เสิร์ฟในจานแต่ได้กลิ่นหอมกระทะจนคำสุดท้าย จานที่สี่ครับ deluxe ชีสเบอร์เกอร์ชีสเยิ้ม เนื้อหนาฉ่ำจุยซี่สุดๆ จานสุดท้ายครับข้าวผัดมันเนื้อย่างไข่ดองโชยุนะครับ เนื้อริบอายเหนียวนุ่มติดมันกำลังดีเลย จิ้มกับไข่ดองกินพร้อมข้าวผัดมันเนื้อเนี่ย ขอบอกเลยว่าทีเด็ดครับ อาหารอร่อยบริการดีต้องแวะมาลองร้านนี้เลยครับ เซื้อหน่อหนองจอกนะครับ